คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับอย่าลืมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ mecharashi นะครับ อ่า Front Mission ภาคล่าสุดนะครับเป็นภาค mobile นะครับ ก็ใช้ชื่อว่า mecharashi นะฮะ ก็เข้าไปดูกันเลยนะครับตรงที่จะจุดแดงจะมีจุดน่าสังเกตนะครับอย่างกรณีสกายเน็ตนี่นะครับข้างล่างนี้นะครับสกายเน็ตนี่ เราแตะเข้าไปดูเลย อันนี้ก็จะมีเมนูย่อยให้เลือกอีกสามเมนูนะครับเป็นสารบัญพลขับ แล้วก็ mecha นะครับแล้วก็สารบัญศัตรูร้ายแรง ดูพลขับก่อนเลยครับตรงนี้จะมีคะแนนอยู่เนี่ยครับมันจะมีคะแนนอยู่สังเกตได้ว่ามีคะแนนอยู่ ตัวละครที่เราเอาไปรบประจำคือดานะเนี่ยกับได้คะแนนแค่ สี่จุดแปด แล้วก็มีเลเวลการวิเคราะห์เนี่ยหนึ่ง ส่วนเซเวลเนี่ยเลเวลการวิเคราะห์ยังเป็นศูนย์อยู่นะครับยังเป็นศูนย์อยู่เนี่ยแต่ว่าคะแนน กลับกลายเป็น สี่จุดเก้า อ่ะสูงสุดนะฮะ แกก็ยังสงสัยอยู่ว่าไอ้คะแนนตรงนี้มันมาจากตัวไหน ส่วนไคดันเนี่ยโอเค สี่จุดเจ็ด แอนนา สี่จุดเจ็ด แล้วก็แกรนเนี่ยซึ่งรบกับเรามาตั้งแต่ ตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่เปิดเกมเลยเนี่ยนะ ได้ สี่จุดหก ส่วนนอกนั้นเนี่ยหลายๆคนเนี่ยเราได้มาจากการที่เปิดกาชามานะครับอันนี้คือเข้ามาดูในหน้าของการแสดงนักบินหรือพลขับนะครับต่อไปแสดง mecha แสดง mecha เนี่ยก็จะให้เราดูว่า คะแนน ของ หุ่นรบ แต่ละรุ่นละรุ่นนะฮะ ต่างกันยังไงนี่ฮะรุ่น Road Runner เนี่ยมีผลการวิเคราะห์มีเลเวลการวิเคราะห์ได้เลเวลหนึ่งแล้วก็ คะแนน สี่จุดสี่ ส่วนอารัสเนี่ย คะแนนสูงสุดนะ สี่จุดหก นะครับรองมาด้วยคารอน สี่จุดหนึ่ง นะ อ้อ สี่จุดสอง ตัวนี้นะครับ เทมซอรัสนี่นะฮะ สี่จุดสอง นี่ นะฮะตรงนี้ก็น่าจะเป็น ตัวชี้อย่างหนึ่งว่าให้เราสามารถที่จะเลือกหุ่นรบได้ว่าจะเอาหุ่นรบ รุ่นไหนนะครับรุ่น อาราส หรือรุ่น Road Runner เราสามารถเลือกได้แต่ก็เข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับว่า รุ่นอาราสเนี่ยคะแนนเยอะหน่อยก็จริงแต่ว่า ชื่อเต็มมาชื่ออะไรเนี่ย ลานิอาเคอา เนี่ยฮะ เนี่ยน่าจะใช่นะครับแล้วก็พลขับที่เหมาะสมก็คือ ดานะนี่นะครับ นี่ นี่นะฮะส่วนมีอันนี้เป็นการติดตั้งผสมก็น่าจะเป็นชิ้นส่วนของแต่ละรุ่นน่ะ ชิ้นส่วนอกอาจจะเป็นอาราสชิ้นส่วนแขนอาจจะเป็นของ Road Runner อะไรประมาณนี้นะครับ นี้ในหน้านี้ก็จะมีรายละเอียดให้อ่านว่า เนี่ยเป็นเรื่องเล่า นะครับผลการวิเคราะห์เนี่ยจะแสดงเรื่องเล่าตรงนี้นะครับนี่เรื่องเล่าตรงนี้มันจะเป็น part level วิเคราะห์มีอยู่อยู่หนึ่งก็คือเปิดรายละเอียด part หนึ่งที่เล่าตรงนี้นะครับนี่นี่นะฮะตรงนี้เข้าไปอ่านดูได้นะครับ นะครับ สามารถอ่านดูได้ครับ พอเข้าไปอ่านเนี่ยก็จะได้รับรางวัลนะเป็นเพชรด้วยนะครับ นี่เข้าไปอ่านรายละเอียดนะฮะย้อนหลังกลับไปก็ไปดู ตรงที่มีจุดแดงเนี่ย แสดงว่าเลเวลการวิเคราะห์เนี่ยมีหนึ่งแล้วเราสามารถที่เข้าไปดูเรื่องเล่าเพื่อรับรางวัลได้นี่ไงปั๊บมาแล้ว สิบเม็ดนะครับ รับไปเรื่อยๆ นะฮะเพชรเนี่ยสามารถเอาไป ซื้อการ์ด ที่ใช้ในการเปิดกาชาได้นะครับ เทมซอรัสนะเข้าไปดูนะฮะอันนี้คือเรื่องราวของเทมซอรัสแตะเข้าไปดูรายละเอียดปั๊บ เนี่ยเพื่อรับรางวัลนี่นะฮะ รับรางวัลแล้วเราก็อ่านดูว่าเนี่ยกิจกรรมของกบฏในพื้นที่ทะเลทรายพาริล ที่เพิ่มขึ้นในช่วงนี้แอดไม่อ่านกันแล้วกันคุณผู้ชมเพื่อนๆอ่านเองนะครับแอดจะ save เวลานะฮะ พาเข้ามาดูว่าเนี่ยในหน้าหน้าตาอย่างเงี้ยนะเมนูเนี้ยมันมาทำงานอย่างนี้นะครับเป็นไกด์ให้คุณผู้ชมกับเพื่อนๆนะครับมาไปใช้งานนะครับเวลาเล่นเกมนี้นะครับ ส่วนในหน้าของ พลขับหรือว่านักบินเนี่ย เออไม่ใช่นักบินสิเพราะมันไม่บินนี่เออก็เรียกพลขับมาถูกแล้วของไคดันนี่นะครับ ไคดันเนี่ยจะเผื่อเป็นไข่ดันนะ เราเข้าไปอ่านนะครับอ่านประวัติของเขานะ นี่ฮะอ่ารับสิบห้าเลยนะสิบห้าเม็ด ฉันไม่ชอบพูดถึงอดีตเนี่ยเพราะไม่มีอะไรที่จะให้พูดถึงเอาไม่อ่านดีกว่าคุณผู้ชมเพื่อนๆอ่านต่อแล้วกันนะครับ นี่ฮะก็ประมาณนี้นะครับในเมนู ที่เกี่ยวข้องกับพลขับแล้วก็ เมชานะครับนี่ เข้าไปอ่านรายละเอียดนะครับเพื่อรับ รางวัลนะครับนี่ นะฮะ นี่ครับยังมีอีกอีกกี่คนอีกสองคนนะฮะแอดก็จะเข้าไปรับนะครับแอดเข้าไปรับรางวัลก่อนเลย เดี๋ยวแอดมาอ่านรายละเอียดที่หลังนะครับ เดี๋ยวแอดมาอ่านที่หลังแอดขอเข้าไปรับรางวัลก่อนเลยเพื่อจะเอาไว้ เป็นทรัพยากรสำคัญในการเปิดกาชานะครับ นี่ หมดยังอ่ะเฮ้ยพลขับยังไม่หมดอีกเหรอนี่อีกคนนึง รับเลย เอาละฮะ ถอยหลังกลับไปนะครับแอดจะถอยหลังกลับไป เนี่ยฮะ ในด้านนี้เข้ามาได้นะครับคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับอย่าลืมนะครับนี่ Skynet นะครับ Skynet แล้วก็ต่อมาเป็น Workshop เนี่ย Workshop นี้ก็เข้าไปดูนะครับ เมนู Workshop เข้าไปทำอะไรบ้าง นี่ฮะก็จะมี การผลิตโมดูลนะครับรับโมรับโมดูล mecha อัปเกรดคุณภาพสร้างกระเป๋านี่ยังไม่เปิดใช้งานนะครับยังไม่ยังไม่เปิดใช้งานรีไซเคิล อุปกรณ์ที่มันได้มาแล้วมันซ้ำๆซ้ำๆไม่ได้ใช้เรามารีไซเคิลได้การผลิตชิปโมดูลนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะเนี่ย เข้าไปผลิตได้หลายอย่างเลยเนี่ยไล่เลยฮะ อุปกรณ์ buffer นี่นะนี่ ถ้าสามารถผลิตได้เมื่อไหร่ตรงนี้มันจะมีเตือนขึ้นมานะฮะอันนี้แสดงว่ายังผลิตไม่ได้ เดี๋ยวเราก็จะเลือกชิ้นส่วนเนี่ยแตะเข้าไป แตะเข้าไป พอแตะปั๊บมันจะขึ้นจุดขาวตรงนี้นะครับ เนี่ยเนี่ยเพื่อใช้สี่ชิ้นส่วนเนี่ยเข้ามาในการผลิตแต่ว่าใช้สี่ชิ้นส่วนแล้วก็ยังผลิตไม่ได้อยู่ดีเพราะว่าตัวนี้ยังไม่ขึ้นนะเนี่ย ตัวนี้ยังไม่ขึ้นน่ะ ถ้าเราจะสั่งผลิตอะลองลองดูนะฮะ แอดจะเอา เอาสี่อย่างเลยเหรอ อันนี้เป็นชิ้นส่วนของอะไรเนี่ย เฮ้ยเผื่อเป็นของดีเอามา มาผลิตทิ้งส่งได้ไงนะเดี๋ยวเขาแอดมาดูที่หลังนะ เอาพามาไกด์ตรงนี้ก่อนเลยเมนูที่สองเนี่ยเครื่องรบกวนอิเล็กทรอนิกส์ เมนูที่สามเนี่ยระบบ เอส ซี เอส ซี ไอ เนี่ยนะครับ เนี่ย แต่ว่าพวกนี้มันยังไม่มีอุปกรณ์ที่จะมาผลิตได้นะครับเนี่ยตรงนี้มันยังว่างอยู่ นะฮะก็มาดูเมนูคร่าวๆนะครับ เพื่อเป็นไกด์นะฮะเป็นไกด์นำทางนี่ครับ ผลิตได้หลายอย่างเลยนะฮะหน่วยประสานงานหน่วยเคลือบ เนี่ยชุดซ่อมของเหลว หน่วยกระหายเลือดเครื่องรบกวนคลื่นอะไรเนี่ยคลื่นแรง turbo booster เนี่ยฮะ ลองเข้ามาครับอยู่ในเมนูการผลิตนะครับ แล้วก็อัปเกรด อัปเกรดนี้ก็เป็นอันนี้เป็น ฟอนคอน ส่วนอกลำตัวนะครับ ส่วนลำตัวฟอนคอน จะเอาอะไรมาอัปเกรดได้อะนะฮะ ก็เอาฟอนคอนมาอัปเกรดเหรอ เนี่ยนี่มันก็ฟอนคอนเหมือนกัน ในช่วงแรกๆนี่อาจจะยังไม่ได้เพราะว่า item เรายังมีน้อยอยู่นะครับ พวกชิ้นส่วนก็แอดพามาดูเป็น guideline เฉยๆนะครับ ส่วนรีไซเคิลก็ประมาณนี้นะครับ อาวุธของเรามีเลเวลหนึ่งเลเวลแปดแล้วเลเวลหนึ่งรีไซเคิลเมื่อรีไซเคิลปั๊บเนี่ยจะได้เหมือนเอาไปขายอะไปขายของเก่าอะก็ได้เป็นเงินมานะครับ ได้เป็นเงินมา อ่ะ คร่าวๆนะครับ ชิ้นส่วนเนี่ยฮะชิ้นส่วนนี้เรายังไม่มีโมดูลเนี่ย เนี่ยฮะสามารถเอามารีไซเคิลได้ขาย อ่าได้พันแปดแต่แอดยังไม่เอ้ยขายไปแล้วโอ้โหมือลั่น เฮ้ย เออเฮ้ออ่ะ มือลั่นครับ อ่ะแล้วก็แอดจะถอยหลังกลับไปนะฮะ เอ่อจากเวิร์กช็อปแล้วไปการซื้อขาย item นี่นะครับซื้อขาย item ก็ประมาณนี้นะครับ ซื้อขายเป็นดอลลาร์นะฮะ ก็ประมาณนี้ใครที่จะเติมก็เข้าไปได้เลยนะครับเข้าไปได้เลยใครต้องการเดินเกมเร็วนะครับ แต่ว่าแอดขอขอไปเรื่อยๆก่อนครับไปเรื่อยๆก่อนเพื่อดูแนวทางก่อนนะครับ อันนี้ก็สามารถที่ใช้ได้ครับมีพลังงานสำรอง มีอันนี้คืออะไรเอ่ยใบอนุญาตขนส่งนะฮะ มีสามสิบห้าใบ ส่วนใบรับสมัครมีเจ็ดใบนะครับ แล้วก็จะดูว่าวิธีการได้รับได้รับจากไหนบ้าง ได้รับจากการสั่งซื้อในเครือข่ายสุนัขสงครามเอ๊ะไปไหนอ่ะ เนี่ยเครือข่ายสุนัขสงครามอ๋อต้องใช้เพชรซื้อครับนี่ ต้องใช้เพชรซื้อนะครับนี่เห็นไหมครับ ใช้เพชรซื้อ เพชรมีแปดร้อยยี่สิบห้านะครับเราต้องใช้แปดร้อยแปดสิบเพื่อซื้อสิบใบนะฮะแต่ที่ของแอดมีอยู่เจ็ดใบแล้ว แอดอาจจะซื้อทีละใบก็ได้เฮ้ยราคาแปดสิบแปดนี่ราคาเท่ากับไอ้นี่เลยแรงพิเซอร์เลยนะครับราคาเท่ากันเลย นะฮะกับการใช้เพชรซื้อในแรงพิเซอร์ พอๆกันเลยนะครับ อันนี้ถ้าแอดแอดมีเจ็ดใบแอดซื้ออีกสามใบก็ได้แล้วเนี่ย อ่ะลองซื้อเลยแล้วกัน ลองซื้อเลยนะครับ ถ้าซื้อสามใบอ่ะ ซื้อสามใบปั๊บปั๊บ ซื้อเลย ปื๊ดได้มาแล้วนะครับสามใบ ก็เพชรก็จะเหลือห้าร้อยห้าสิบ ห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ แอดจะลองไปดูนะฮะ เอาละครับถอยหลังกลับไปนะครับ ถอยหลังกลับไปแล้วก็ ส่วนชิ้นอื่นก็เหมือนกันครับจะมีวิธีการได้รับอยู่ตรงนี้นะครับ เราจะได้ตรงไหนเนี่ยใช้สำหรับเพิ่มศักยภาพคนจู่โจมเกรด S เนี่ยนะฮะเดี๋ยวต่อไปเราต้องใช้ไอเทมตัวนี้ก็มาหาได้นะครับ มาหาได้นี่กลับมาที่หน้าเมนู ไปดูเรื่องของ mecha พลขับอ่ะพลขับมีจุดแดง พลขับนี่ อ่ามีจุดแดงก็คือเพิ่มเลเวลได้นี่นะครับ แอดจะไปเพิ่มเลเวลของไคดันก่อนนะครับ เพิ่มแค่หนึ่งชิ้นเอง
Kind of feels like I'm just moseying through life,
อ่า เพิ่มหนึ่งเองเป็นสิบนะครับ
you know?
ให้ไคดันเป็นเลเวลสิบ แล้วก็ อ่า แอนนา กับลิลี่ แอนนากับลิลี่ยังเจ็ดอยู่นะครับ แอนนากับลิลี่เอาแอนนากับลิลี่เนี่ยเพิ่มไปแล้วกันให้เป็น ฟ้าเป็นแปดนะครับ
Got your back. No worries.
เพิ่มลิลี่ เพิ่มลิลี่ให้เป็นแปด
Another step toward our goal.
นะฮะ แอนนานี่ฮะ เพิ่มให้เป็น เก้า
Got your back.
ปั๊บหมด แล้วนะครับหมดแล้ว
No worries.
แอนนาก็จะเป็นเก้าไป เฮ้ยยังได้อีกเหรอ อ้าวแอนนา เพิ่มอะไรอีกอะ เพิ่มไม่ได้แล้ว ไม่มีแล้ว อ๋อแอนนายังมีนี่อีกครับคอมพิวเตอร์ชีวภาพนี่ครับนี่ จุดเหลืองนี่ครับ คอมพิวเตอร์ชีวภาพ เป็นชิป นะฮะเป็นชิปโมดูลที่เข้าไป ตรงนี้ครับนี่ เห็นไหมครับ ปลดล็อก ไกปืนนะครับเนี่ยเนี่ยปลดล็อกความสามารถในอาชีพนี่ต้านภูมิคุ้มกันเนี่ยปกป้องพันธมิตรที่อยู่ติดกันหนึ่งช่อง จากการโจมตีเชิงรุกและการซุ่มโจมตีสูงสุดสองครั้งต่อหนึ่ง turn โอเคครับเป็นการช่วยเหลือเพื่อนนะครับ เปิดใช้งานไปเลยปั๊บนี่เรียบร้อยเพราะฉะนั้นใครที่อยู่ใกล้ๆแอนนาเนี่ย ในรัศมีหนึ่งช่องเนี่ยแอนนาสามารถจะปกป้องเพื่อนได้นะครับ โอเคครับเอาตามนี้นะครับประมาณนี้ก่อนแล้วก็ส่วน mecha mecha เนี่ย ของดานะเนี่ย mecha ตัวนี้สามารถที่จะไป เพิ่มเติมรายละเอียดได้คือส่วนส่วนลำตัวนะครับ ส่วนลำตัวที่เป็นฟอนคอนเนี่ยเราจะไปเปลี่ยนเป็น เป็นอาราดก็ได้เห็นไหมครับนี่พอเป็นอาราดปั๊บนี่โหขึ้นเขียวเต็มพึบเลย นะฮะ นี่รถรันเนอร์ก็เขียวเต็มพึบนะครับ เอารถรันเนอร์แล้วกัน เอ้ยเอาอาราดแล้วกันนะครับ เพราะอาราดเนี่ยเหมาะกับดานะมากที่สุดนะฮะ แล้วก็ แอดจะลองถอยหลังไป เอาแค่คนเดียวก่อนแล้วกัน ทีนี้แอดจะไปดูพาไปดูนี่กันเลยครับภารกิจพิเศษเนี่ยตรงนี้นะครับ อีกสามรายการเนี่ยสามเมนูเนี่ยพาไปดูเลยไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ อันนี้เป็น day one day two เนี่ยมันจะมีเนี่ยครับ นี่ฮะเป็นภารกิจเนี่ยนะครับ ภารกิจยังอยู่เนี่ยแอดยังไปได้ไม่ครบเลยเนี่ย อยู่เยอะเลยเนี่ย เห็นไหมฮะ ทำการขนส่งทางทะเลสามสิบครั้งเนี่ยฮะแอดเพิ่งทำไปได้สี่ครั้งเองเนี่ย เนี่ยถ้าทำครบก็จะได้ใบ ไอตัวการ์ด สุ่มกาชาเพิ่มอีกใบหนึ่ง นะฮะอันนี้คือภารกิจพิเศษขึ้นเกาะนะครับ แล้วก็ล็อกอินเจ็ดวันเนี่ยนี่เป็นอะไร อันนี้เป็น รางวัลที่ได้มาจากการล็อกอินนะครับ แล้วก็ศูนย์กิจกรรมพิเศษ อันนี้เป็นการ ซื้อนะครับ ยกเว้นผูกอีเมลนี่นะครับ ผูกอีเมลเนี่ยจะได้รางวัลตรงนี้นะครับ เป็นการผูกอีเมลนะ สามารถที่จะไป sync ไปเล่นกับคอมพิวเตอร์ได้เลยเนี่ยผูกอีเมลเนี่ย อันนี้แอดยังไม่ทำเลยนะครับนี่ยังไม่ทำเลยแอดทำอย่างเดียวก็คือเข้าสู่ระบบบนมือถือ สามารถที่จะถ้าลิงก์เนี่ยผูกอีเมลไอ้ผูกบัญชีแล้วสามารถไป ไปเล่นจากอันเนี้ย เกมเดียวกันเนี่ยเล่นใน ในใน พี ซี ได้นะครับ โดยใช้ข้อมูลเดียวกัน นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็แนะนำเกี่ยวกับเรื่องเมนูในการพัฒนาศักยภาพหุ่นรบของเรานะครับ ทั้งคนขับแล้วก็ตัวหุ่นนะครับ ก็เอาไว้พบกันอีกทีคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ